บ่ได้อุ่น
สบายดีสบายดี เอฟ ซี ผู้ติดตามรับชมนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ได้อาหารดีพี่น้องเอ้ย โดนแล้วบ่ได้กิน มื้อนี้ได้กิน มื้อนี้มานพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ พี่น้อง สัวเอียน
อันนี้อุ่นไว้กินตอนสวยเนาะ
เอียนโคกพี่น้องเอ้ย เอียนสิงงูสิงอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะแม่งูสิง ไปการเมื่อคืนนี่ไปการเครียดแล้วก็เห็นเพิ่น แล้วก็ เป็นอาหารของข่อย สวัสดีครับนะครับผม นี่ไง งู มาเด้อครับ เอฟ ซี ขอโทษหลายๆ เอฟ ซี ฝั่งไทยที่บ่ได้กินเด้อ สำหรับข่อยแซ่บพี่น้องเอ้ยเนาะ งูคืออาหารโปรดของข่อย ตีเองเด้พี่น้องอันนี้นะ ตีเอง ข่อยปกติบ่เคย บ่เคยฆ่างู แล้วก็บ่ ย้านเองพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ ที่แรกข่อยฆ่านะตะขาบก่อน ฆ่าขี้เข็บ แล้วก็ข้ามห้วย ห้วยอันนั้นเนาะนึงแถวไร่เขาเจ้านี่แหละพี่น้องแถวไร่ ตอนที่ข่อยไปถ่ายคลิปตอนนั้นนะ ผู้ใดที่เห็นผู้ใดที่ติดตามข่อยน่าจะรู้เนาะ ข้าวฮ้อน มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันมา อืม
กินตัวผักเนาะ
เปิดออก ละ
เปิดตัวออกเนาะ
เปิดตัวออกหน่อยลูกมืด อืม ถ้าพี่น้องแซ่บ
อ้าวลูกก็ค้ำแก้ม กินไหม
อืม นี่
อืม กินดีมันเหมือนบ่กินนะ มันคือ
มันบ้าอยู่ทางนี้
ฮะ
ทางทางนี้
อืมตัวมันเป็นอะไร
แม่ก็มันเกลือมาออก
อืม
กินนั่นแหละมัน ออกมาใส่ไม่ได้
อืม
แม่มันก็กินหมดได้
กินซีน
ที่มันก็ไปกินได้
จีกเอา อืม
หัวพักเป็นนุ่นละคืน
นั่งมันเอาอะ อืม
มันว่าเขา
ดัก
แมวไปใส่ เห็นว่าแมว
มึงเข้าก็เถอะ
บ่เอาว่ากิน
อยากเอากับเส้นกับผักต้ม
เอาเอ็นซิง
อืมเส้นกับผักต้ม
อันนี้เนาะ
อืมมาซอ
ลูกเจ้าไปหาเอง
นี่เด้ นี่เด้
นั่งมันไปหน่อย
พักบงเบิ่งงูตัว
อืม ตัวผู้เนี่ยวะ
บูดแล้ว มากิน เวลาออกนอก จิ้ม
อ่า ตักข้อหลัง
จำน้ำแซ่บลูก
มันหัก
จำน้ำเนาะ
มันคือคุณคุณ
อืมหักหอมกินแซ่บ
อืม
แล้วก็มาก็อืม อืมเขาก็ แม่แม่กระดูกมัน
หากิน
เจ๊มันไปเห็น
กินหนังอ่ะแซ่บ พอก็ลูกออกแล้ว
อ่าที่
นี่หนังมันนี่
อืมจริง
มาซีนมันไม่ซีนดอกอันนี้นะ
อืม
เบิ่งกระดูก
ไปสองคนกับ ไอ้ฮัก แบ่ง แบ่งครึ่งพี่น้องเอ้ยอ่ะ ตอก
กระดูก
แถวก็เจ้าคุณอันนั้นเด้อ เจ้า คุณห้องอันนะ คุม ยาง
อืม กินผักไปนำ
อืม
แม่มันขึ้นมาไอ้หาเอามองมองมันขึ้น ขึ้น
อืมหนังมันเป็นน้อย
หาหนัง กิน
ข้าวบ่หมดจักเทื่อ อืมบักอันใส่ข้าว อืมกินมันกินนะ
แกบแกบ
เนี่ย
มันแซ่บ
เนี่ย ดึกน่าชิน มา
ใส่ข้าวกินข้าว
อืม กินเพื่อน กินเบิดทุกคน
นี่คือ
นี่แหละอาหารที่แซ่บ นะ
อืมอืมอืมมาเฮ็ดอ่ะ กินดิ เก่งอยู่
หาหนังดีกว่า
คลิปนี้ก็ จุบ จุบที่เพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวน้อยเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย